สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาเช็คราคาบอนสี ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจตามมาเลยค่ะ
ครับ
นี่เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ครับ
หรอ
12,000ครับเปิด12,000 <laughs> จากหงเหินจ้ะ
12,000เนอะ แต่ได้กอใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ12,000
นี่หงเหิน12,000นะคะ
ครับ
12,000แล้วต้นนี้ล่ะคะต้นนี้คือ
อันนี้เป็นเรือนลาหุ่นครับ
อะไรนะคะ
เรือนลาหุ่นเปิดไว้10,000
เรือนลาหุนอ๋อ
ใช่ครับเรือนลาหุ่นคล้ายๆฮกหลง
เออพี่ก็ว่ามองแต่ไม่ใช่ฮกหลงเนอะ เรือนลาหุนราคา10,000นะคะ ปีกินนารีนะสวยๆนะคะ10,000บาท สองต้นใหญ่ๆเลย นะขอถ่ายนิดนึง เหรอคะ กุสุมา แม่กุสุมานี่1,500มีหัวด้วยใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้อะไร กวนอูนะคะกวนอู1,500อ๋อ แล้วต้นอย่างนี้ล่ะคะ
450
อ๋อ450นี่อันนี้ก็หงสุวรรณ หงสุวรรณเท่าไหร่คะ
1,500ครับ
1,500โอ้โห ต้นนี้1,000ใช่ไหมคะ แล้วต้นนี้ล่ะคะ อ๋อต้นนี้1,200อ๋อราคา1,200แม่กุสุมา
กำลังกัดสี
อ๋อ
พวกนี้มีหัวนะ
800ใช่ไหมคะ
800
แล้วต้นนี้ล่ะคะที่เล็กลงมานิดหน่อย
ต้นนี้รู้สึกเดี๋ยวดูราคาก่อนเขาฝากหนูมา700
อ๋อ700อ๋อ
ไม้ฝาก
ต้นนี้ก็800นี่อะไรคะเนี่ยต้นนี้
อันนี้ลูกไม้ครับ
อ๋อลูกไม้สวยนะคะลูกไม้สวยนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ลูกไม้ครับ อันนี้เปิดอยู่3,000ครับ
3,000นะคะ
อันนี้ก็3,000แต่เขาว่าเป็นจักรนารายณ์
อืม
เขาว่านะเขาว่ากันว่าเป็นจักรนารายณ์
จ้ะจ้ะ โอ้โหดูยากบอลเยอะ บอลผีเสื้อสมุทรนะคะเท่าไหร่นะคะกอใหญ่ๆอย่างนี้
ขายเป็นกอนี้18,000ครับ
18,000นะคะ18,000สวยไม่มีที่ติเลย นี่ เท่าไหร่นะคะที่พี่บอกเท่าไหร่คะลืมละ
18,000อยู่ในกระถางมา5
18,000
ปีแล้วครับ
ผีเสื้อสมุทร
<laughs> ไม่ได้ขุดอะไรมาเลย
อ๋อ5 ปีนะคะ ยกกอ ดินโอ้สวยจริงเลยเนาะไม่น่าเชื่อเลยเนาะไปหน่อยนะคะ ต้นนี้เรือนลาหุนนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 5,500ครับ
5,500ค่ะ
อันนี้ 2,500
ลายความต่างนี้คือขอบผิวน้อยกว่าเนอะ ลายตรงขอบใกล้เคียงกันแต่ว่ามี
ทรงใบเขาสวยกว่า
ทรงใบเขาสวยนะคะ
สวย ใบมันไม่หยิกไม่งอ
ใช่ดูนะ
ใบใหญ่
ส่วนตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
เนี่ยอันเดียวกันครับต้นเดียวกัน
เรือนลาหุนใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ย
นี่เรือนลาหุนนะคะตอนที่ ใบแก่ ดูแล้วคล้ายฮกหลงแต่ไม่เหมือนนะคะ สีจะเข้มกว่าสีจะเข้มกว่าฮกหลง
เขาหัสเดชะ
อ๋อสหัสเดชะใช่ไหมคะ
สหัสเดชะ
อ๋อนี่คือสหัสเดชะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
4,200ครับ
4,200นะคะเก็บได้เก็บนะคะ
มีอยู่5ต้น
อ๋อกอนี้มีอยู่5ต้นเนี่ยพี่ยกกอให้เลย อันนี้ใช่ตัวนู้นใช่ไหม
ไก่ราชาวดี
อ๋อตัวนี้ไก่ราชาวดีนะคะ
ต้นนี้ 8,500 ครับ
8,500ราคามาแล้วนะคะ 8,500 ไก่ราชาวดีกัดสีแล้วสวยมากเลย
คุมประกันครับ
อ๋อกุมภกันกุมภกันเท่าไหร่คะพี่
11,000 ครับ
11,000นะคะ11,000กุมภกันสวยๆนะคะ
มีประมาณ6ต้น
อ๋อ เจ้านี้ขายให้มีได้หลายต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะแดงเนี่ยนะ
น้องต้นนี้อะไรจ๊ะ
ตัวนี้ พญาพันวังครับ
พญาพัน
2,800
พญาเลยนะ
พญาพันวัง
พญาพันวังเท่าไหร่คะ
2,800
2,800พี่ต้นนี้เท่าไหร่คะ ต้นอะไรคะ
ท้าวสหัสเดชะครับ
อ๋อท้าวสหัสเดชะนะคะเท่าไหร่คะพี่
ไซส์นี้800ครับ
800โอ้
กับ20 ปีขึ้น
อ๋อนี่เขาเรียกท้าวสหัสเดชะนะคะราคาเท่าไหร่คะพี่
ท้าวสหัสเดชะ เปิดไว้12,000
12,000นะคะกอใหญ่มากเลยกอใหญ่มาก
อ๋อใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว
โอ้โหใบยังสวยกริบเลยนะคะเนี่ย
ยังสวยอ่ะไม่มีตำหนิเลย อันนี้เหรอ
สวยสวยหมดเลย
ผีเสื้อ 8,500
ชื่ออะไรนะคะ
เกษตรสงคราม
อ๋อเกษตรสงครามมอง
เฮ้ยอันนี้นางไหม
พี่ก็มองว่าเป็นนางไหมนางไหมสวยๆเท่าไหร่คะ
ตัวไหนฮะ
เนี่ยตัวนี้ค่ะนางไหม
7,500ครับ
7,500นะคะ7,500แล้วต้นเท่านี้ล่ะคะต้นเล็กนี้
ฮัลโหล อันนี้พญาเกษตรสงครามฮัลโหล
อ๋อพญาเกษตรสงครามเท่าไหร่คะราคา
ครับ ที่ร้านกังหันได้เลย
อืม ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
เกษตรสงครามตัวนี้2,500
เหรอ นารายณ์เรืองภพนะคะ2,700 ที่ตัวนี้อะไรคะเนี่ย
สหัสเดชะครับ
อ๋อสหัสเดชะกรณีเท่าไหร่คะ5,000ค่ะ นารายณ์เรืองภพนะคะ คล้ายฮกหลงนะคะ 3,500ค่ะ ต้นนี้ บอนสีหงหยกนะคะ หงหยก 2,700นะคะ 2,700นี้ราคาหงหยก 3,200นะคะ 3,200หงหยกสวยๆนะคะกอนี้ค่ะ 3,200นะคะ
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ